เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับปี 2011 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับไฟหน้าใสกิ๊บ รถปี 2011 นะครับขายแค่ 43,000 บาทเท่านั้นเองครับไปขี่เที่ยวขี่ใช้งานเดินทางไกลข้ามภาคกันได้สบายๆ สภาพยังดีครับปียังใหม่ราคาถูกมากครับ 43,000 บาท เครื่องเกียร์ดีครับแอร์เย็นช่วงล่างได้เล่มเอกสารครบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ ภายในเบาะหุ้มหนังสวยๆเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ ห้องเครื่องสะอาดเดิมติดแก๊สระบบหัวฉีด เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ